เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Benz C สองสองศูนย์ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะคะ แผงแอร์ที่รั่วนะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Benz C สองสองศูนย์นะคะ เช็คค่าการทำงานหลังจากถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ ห้า องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ สามสิบแปด องศานะคะ ค่าการทำงานต่างๆนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คอมแอร์ที่เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ ตอนนี้คอมทำงานนะคะ เสียงการทำงานเงียบเป็นปกตินะคะ ในส่วนของแผงแอร์ด้านหน้าก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เนื่องจากแผงแอร์เก่ารั่วนะคะ ตัวแผงแอร์ใหม่ที่เปลี่ยนให้ก็จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนให้ดียิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงตัวไดเออร์ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแป๊บน้ำยาแอร์เส้นนี้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้นะคะ เรียบร้อย เติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบนะคะ ตัว Expansion Valve ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัว Expansion Valve เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น กิโลนะคะ ในส่วนของตู้แอร์ที่อยู่ภายในรถนะคะ ก็จัดการอัดแรงดันนะคะ เช็ครั่วแล้ววันนี้นะคะ ยังไม่รั่วนะคะ เสียงการทำงานก็เป็นปกตินะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่สปีดสาม อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ สี่ องศานะคะ รถ Benz C สองสองศูนย์นะคะ เช็คค่าการทำงานหลังจากถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ตอนนี้เราก็ถอยรถออกมาจอดเทสกันกลางแจ้งนะคะ เช็คค่าการทำงานของรถเบนซ์นะคะ เสียงค่าการทำงานนะคะ ทำงานได้ดีนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ สี่ องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ รถเบนซ์นะคะ ก็จอดอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่มาวันที่ตรวจเช็คเลยนะคะ เราถอยรถออกมาตรวจเช็คกันตอนเย็นเลยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถเบนซ์ C สองสองศูนย์ นี่ก็จะเป็นสภาพของคอมแอร์นะคะ รถเบนซ์นะคะ ตอนนี้เราอัดแรงดันนะคะ เช็ครั่วภายในตู้แอร์แล้วก็แผงแอร์นะคะ ในส่วนของตู้แอร์นะคะ ยังนิ่งอยู่นะคะ แต่ว่าในฝั่งของแผงแอร์นะคะ ตอนแรกเราอัดไว้ก็คือสุดเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็คือลดนะคะ แสดงว่าแผงแอร์นะคะ มีการรั่วซึมนะคะ รถเบนซ์ C สองสองศูนย์ นะคะ ตอนนี้เราก็อัดแรงดันเช็ครั่วกันอยู่นะคะ ฝั่งสีแดงนะคะ จะอัดเช็ครั่วภายในตู้แอร์นะคะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตัวนี้จะอัดแรงดันเช็ครั่วภายในแผงแอร์นะคะ แสดงว่าภายในแผงแอร์นะคะ มีการรั่วซึมชัดเจนนะคะ
หายนะหายนะ
ก่อนกันแล้วก็เดี๋ยวก็ไปนั่งรื้อของกำอ่ะ
ฮะ
ถอดออกมาให้ไปเล็กถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งรื้อเป็นคลิปเออ
อ๋อแม่นแม่นแม่น
คนหนึ่งก็รอถ่ายรูปคนหนึ่งก็รอแกะ
นอนนะ
รถคันก็ได้
ครับ คนหนึ่งก็รอลุ้นกันไหมฮะรอ
นี่หนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอ่ะ
แฟนคลับ แฟนคลับรออยู่สามคนนะบอกนะ
เออ เนาะ อืม
เสียบครับ
อืม เอาละครับ
นี่ก็จะเป็นสภาพของแผงแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แผงแอร์ของรถ benz c สองสองศูนย์ นะคะ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดก่อนนำไปเช็ครั่วค่ะ
เอออ่าเลยชิดเส้นเหลืองมาเลยครับพอพอเลยหน้าโชว์รูมมันจะมีซอยขวามือ
เช็ครั่วแผงแอร์ของรถ benz c สองสองศูนย์ นะคะ
ครับ อ่าเข้ามาในซอยสี่ร้อย
ก็เจอแผงแอร์รั่วชัดเจนนะคะ นี่นะคะ
มันมันมีแสดงว่าน้ำยาในระบบยังมีอยู่
นี่นะคะ
ถ้าถึงเวลามันเย็นมันก็เย็น แต่ถ้าพอบอกว่าความเย็นเริ่มลดลงเนี่ยแสดงว่าเริ่มมีการรั่วซึมออกห้องแล้ว อืม ครับ
สรุปคันนี้เจอแผงแอร์รั่วค่ะ รถ benz c สองสองศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกรองแอร์กันค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพของกรองแอร์นะคะ นี่นะคะจะเป็นสภาพของกรองแอร์นะคะ ที่ค่อนข้างอุดตันเลยนะคะ
ช่างอัดเช็ครั่วตู้แอร์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้มาตรวจเช็ค ยังอยู่เท่าเดิม เดี๋ยวตู้แอร์จะจัดการล้างระบบภายในให้ค่ะ
อืม
ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถเบนซ์นะคะ ช่างจัดการถอดออกมาเดี๋ยวล้างระบบล้างความสะอาดให้ค่ะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถเบนซ์นะคะ ช่างจัดการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกยางโอริงนะคะ ตามข้อต่อและประกอบลงรถค่ะ ล้างระบบภายในตู้แอร์ของรถเบนซ์ค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่ออกมานะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำถัดไป ช่างจะจัดการล้างจนภายในสะอาดค่ะ
ชุดคอมแอร์ของรถ Benz C สองสองศูนย์ คอมแอร์ใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซ่นะครับ เป็นรุ่นของตัวใหม่ล่าสุด สติกเกอร์จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะฮะ คอมใหม่แท้นะครับ มาพร้อมชุดคัดแอร์ของใหม่แท้นะครับ ตรงตามสเปค ของรถ Benz C สองสองศูนย์ นะ ส่วนของลูกเก่านะฮะ ที่ใช้งานมานานนะฮะยี่สิบกว่าปี หมดอายุเสื่อมสภาพหลวม กำลังอัดไม่ดีนะครับ จัดการเปลี่ยนใหม่ งานซ่อมถ้าเปลี่ยน ตัวคอมแอร์ก็ต้องเปลี่ยน dryer ด้วยนะ เปลี่ยน dryer แล้วก็เปลี่ยน expansion valve นะครับ ตัว dryer นะครับ ตัว dryer ของใหม่ expansion valve ของใหม่ น้ำมันคอมนะฮะต้อง ถ่ายเติมคำนวณวัดให้ได้ตามสเปคนะครับ ตามสเปค คันนี้เจอปัญหาแผงแอร์รั่วนะครับ อ่าแผงแอร์รั่วก็ต้องเปลี่ยนแผงแอร์ด้วยนะครับ เพราะว่า อาการเติมน้ำยาแล้วอยู่ได้ไม่นาน อันนั้นคืออาการรั่ว ส่วนอาการ เติมน้ำยาแอร์แล้วเดินเบาแอร์ไม่เย็น อันนั้นคือคอมเพรสเซอร์กำลังอัดไม่ดี แยกเป็นสองอาการนะครับ แยกเป็นสองอาการ ฉะนั้นเราซ่อมต้องดูว่าเราซ่อมอาการไหนมั่งนะครับ อาการนี้เปลี่ยนคอมนะครับ คอมก็ลูกหมื่นกว่าบาทละ รวมอะไหล่ประกอบอีกนะครับ รวมค่าแรงอีกนะครับ ว่ากันไปนะฮะ ในส่วนแผงแอร์เช็คแล้วรั่วนะครับก็ต้องเปลี่ยนแผงแอร์ นะครับ แผงแอร์ก็มีให้เลือก ทั้งเกรดธรรมดานะฮะกับเกรดมาตรฐาน นะครับ อะไหล่ธรรมดาก็ให้คุณภาพไปแบบหนึ่งอะไหล่มาตรฐานก็จะให้คุณภาพไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ ต่างกันที่ราคาและต่างกันที่คุณภาพ นะในการระบายความร้อนด้วยครับ จัดเป็นเซตอะไหล่มาตรฐานให้งานซ่อม Benz C สองสองศูนย์ คันนี้ครับ ช่างจะได้จัดการลงมือซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะฮะตามที่แนะนำงานซ่อมไว้
คอมแอร์ใหม่ของรถ Benz C สองสองศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดการเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ คอมแอร์ก็เลือกใช้คอมแอร์มาตรฐานเดนโซ่นะคะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Benz C สองสองศูนย์ นะคะ ก็จะมีแผงแอร์นะคะที่รั่วชัดเจนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงแอร์เก่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงแอร์ใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อน ก็จะมีตัวไดเออร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นไดเออร์เก่านะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไดเออร์ใหม่ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลนะคะ รวมถึงตัว Expansion Valve ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น กิโลนะคะ ของเก่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของใหม่นะคะ นี่ก็คือตัวคอมแอร์เก่านะคะ ที่เดินเบานะคะ แอร์ไม่เย็นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวคอมแอร์จะมีคราบน้ำมันอยู่นะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคอมแอร์ใหม่นะคะ ที่เราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัวคอมแอร์เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซ่นะคะ เติมน้ำมันคอมตรงตามสเปคนะคะ นี่ก็คือตัวกรองแอร์เก่านะคะ ที่ค่อนข้างอุดตันไปด้วยฝุ่นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกรองแอร์ใหม่ที่เราจะเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ที่จะจัดลงในงานซ่อมของรถ Benz C สองสองศูนย์ คันนี้ค่ะ แผงแอร์ใหม่ของรถเบนซ์นะคะ ก็จัดการประกอบพัดลมตัวเดิมให้เรียบร้อยนะคะ เบนซ์นะคะ เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้นะคะ รถเบนซ์นะคะ ก็จอดอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่มาวันที่ตรวจเช็คเลยนะคะ เราถอยรถออกมาตรวจเช็คกันตอนเย็นเลยนะคะ